สวัสดีครับผม เราก็อยู่เกมเซนเป็นภาพเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว unit Titan Bunny Cameraman นะครับผมตัวตบมือตบมือ ซึ่งบอกเลยนะครับผมเสียเวลาชีวิตไปหมด5วัน 5วันกับการเก็บ tier เพื่ออีกตัวเดียวนะครับผมเป็น ดู stat พลังโจมตีก่อนแล้วกันนะฮะผมเป็น mythical AOE Piercing ด้วยนะฮะ มี 93,000 ตัวนะครับผม ถือว่ามีปริมาณน้อยมาก วันนี้ผมก็จะหยิบ unit มา 5 ตัว เซนติ TV Titan ที Santa Titan TV ไปลอกออกมาอีกแล้ว Repair Drone แล้วก็ Laser Green Camera และ Titan Bunny เราจะมารีวิวในเอเลส ถามว่า ID ปีหุ่นยนต์หายไปไหน ของพี่ชายผม พี่ชายผมยึดไปแล้ว ไอที่นั้นบอกฟุตมีโยรุด้วยนะครับผมซึ่งเสียดายมากเลยนะครับผม งั้นเราจะตัดไปในเกมเลยนะครับฟู โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วงั้นเราจะวางกี Laser Cameraman ก่อนเลยนะครับผม วางก่อนเลย auto skip ไปเลยนะครับผม แค่นี้มัน easy สำหรับเรามากเลยครับผมช่วง10 wave แรกปล่อยทิ้งไปได้ Eater Titan Piercing มันก็ต้องเป็นยิงทะลุใช่ไหม น่าจะแปลว่ายิงทะลุ ส่วนใหญ่ก็น่าจะควรมาตอนนี้ เดี๋ยวเราวางตัวเงินไปก่อน ตัว ว่าจะเก็บเงินไปวางเซนต้าดีวะ วางเซนต้าก่อนหรือเซมติด เอาเซมติดก่อน นี่เซมติด จำได้นะครับผมในคลิปล่าสุดผมเซมติดได้ออกมาอยู่นะ ตอนนั้นกล่อง Engineer Chain ยังอยู่ใช่ไหม ใช่นะมันยุคอัปเดตที่65เลยนี่หว่า นี่ทุกคนเซมติด บอกเลยราคาถูกมากที่ผมไปซื้อมาราคา444 gem นะฮะ ส่วนแซนต้าก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าหาจากไหน เออ ล้อเล่น แซนต้าไม่ต้องเติมก็ได้นะตามความเป็นจริงหลักเซลเซียสออโตมิกแต่สมมติเราได้ เศษที่อะไรวะ This is มันรอได้แต่ปะ แซ่ ตอนนี้เราก็วางตรงนั้นครบแล้วนะครับผม ตั้งแต่เล่นมานี่คือ ผมเคยมี godly ไหมวะ เออใช่ทุกคนผมเพิ่งไปซื้อ godly มาเมื่อ2 วันก่อนเองนะทุกคน ราคา3,400 gem คือแบบ เจ็บแบบ จุกเลยอะ3,400 gem นี่ก็ยากมาก แต่เอาจริงนะถ้าเกิดเรามีคูณ2ไข่ แล้วเล่นตาหนึ่งแล้วก็ซื้อได้ตั้ง200 gem ก็ เยอะเนาะทุกคนเยอะมาก แต่ผู้เล่นใหม่ก็ยากนะเพราะหมูดันบอสเลือด11 ล้าน 11 ล้านนี่มันเยอะกว่าหมูพัมกินใช่ไหม11 ล้านนี่เยอะกว่าพัมเอ้ย ผมวางได้แล้ว ฟังเทชั่นมันนี่คาเมล่าแมนได้ละ ผมจะวางตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ได้ไหม ฮิตบล็อกไม่พอขายทิ้งวางตรงนี้ไม่ เอาได้ยังรอบนี้เอาวางได้แล้ว นี่คือโมเดลของเขานะคะฟู มีแกนกลาง มีกระต่ายน่ารัก มีหางด้วย ยิงพลังไข่ขึ้นต่ำไปนะครับ อัพขั้นแรก stat พลังมี 500 วง 30 cooldown 0.5 ขั้นต่อไปบวก ยัง ใกล้แล้วอีกนิดนึง ขั้นต่อไป damage 1080 วง 35 cooldown 0.4 วินาที นี่เลเวคอนโกงกว่าหรือเปล่า เอ้ยนี่ไงทุกคนขั้น piercing มาแล้ว piercing แปลว่ายิงทะลุใช่ป่าวะ เออใช่ใช่ใช่ ต่อไปเราก็จะไปอัพตัวเงินยาวๆ ตัดไปต่อตัวเงินใกล้ตันตัวเลยนะครับฟู เอาเร็วเลยตัดไปช่วงที่ บอส บอส บอสเลือดดืดๆมันโผล่มาก่อนแล้วกัน คือตอนนี้บอสเลือดดืดๆก็ยังไม่มานะครับผมตอนนี้ผมได้อัพจนเขา เรียกมันนี่คาเมล่าแมนจนมี AOE แล้วนะครับผม โอ้โหเขาต่อไป10,000เลยใช่ไหมแพงเกิน เมื่อกี้ผมเจอตัวทำให้หลับได้ครับเพราะฉะนั้นผมจะวาง repair drone ไปเลยนะครับ repair drone นะครับ อัพไปเลยก็คือ โอ้โหโกงโหว่าถึงเกิน AOE นี่มันจะปล่อยอะไรออกมา ไฟเหรอ มันก็ไม่ได้ปล่อยอะไรออกมาเนี่ย ลำโพงหรือเปล่า คลื่นเสียงอัลตราโซนิกออกมาแต่ โอเค ตอนนี้เราได้ทำการเจอปัญหาเล็กน้อยจนถึงปานกลาง เอ๊ะทำไมคำพูดนี้มันดูคุ้นๆเหมือนช่อง กัจชาวันทูอะไรอย่างนี่แหละ กัจชาอะไรอย่างกัจชาวันทูเพย์ จำไม่ได้หรอ แต่ชิบหายแล้วกูโดนลิขสิทธิ์แน่ๆเลยโอ้ยช่างมันก่อน เอ๊ะหรือว่าช่องกูจะโดนแบน ไม่รู้อ่ะ แต่ขอแต่อย่าโดนแบนเถอะ ตอนนี้โอเคใกล้แล้วอ้าวตันแล้วเหรอ ขั้นนี้ตันแล้ว มี jetpack เพิ่มเข้ามานะครับผม เออใช่ผมลืมบอกเวล2มันจะเพิ่ม ตรงเนี่ยอันเป็นคาเมล่าเป็นลาดหัวของลาดคาเมล่า ข้างหัวของคาเมล่า เฮียอะไรมันกูจะอธิบายให้งูทำไมกูวาดรูปดิสัตว์ อย่างทุกคน คืออันนั้นแหละ เรามาดูนะครับผมว่า ตัวนี้จะแบกเราไปไกลได้ถึงขนาดไหนนะ ฟาร์มเพิ่มไปก่อนนะ ฟาร์มได้ไปก่อนเอาได้แล้ว ตันไวนะผมตัวนี้ ใครที่ไม่มีไปหาเลยนะฮะ ตัวนี้ราคาประมาณ rate ประมาณ 2,000 gem นะฮะ เจอสูงกว่านี้ก็ซื้อได้แต่ถ้าเกิดเจอต่ำกว่านี้ให้มึงรีบซื้อเลย rate ราคาขั้นต่ำคือ 2,500 เมื่อกี้พูดผิดไป 2,000 sorry ด้วย เฮ้ยผมลืมวาง โอเคนะผมพูดต่อ ราคาประมาณ 2,500 นะครับผม rate ราคาคือประมาณ 2,500 นะครับผมจากที่ผมเจอมา สู้ร้าน ทุกร้านเขาจะขายประมาณราคา 2,500 เฮ้ยโกงนะจริงอ่ะ นี่คือ auto skip ยาวๆเลยนะ พี่ไปดูแล้วปั่นแล้วใช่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  มีอีกตัวหนึ่งที่ผมโคตรอยากได้เลยแต่ผมไม่มีปัญญา ตัวอะไรรู้ไหมทุกคน เชฟทีวี มันแพงมาก ผมไม่มีปัญญาหามันมาได้ ถ้าเกิดมีใครใจดีส่งมาให้ผมหน่อยนะฮะผม ชื่อก็จะชื่อประมาณนี้นะผมชื่อผมนะ B P K O U Y อันนี้นะครับผมคือชื่อผม BPKOUY นะครับผม ถ้าเกิดมีใครใจดีเอาเชฟมาให้ผมรีวิวก็แล้วแต่เลยนะ ถ้าเกิดเอาให้ผมผมจะขอบคุณมากเลยนะครับผม ผมตอบแทนเขาด้วย Godly Cinema ไปเลยนะครับผม เออกูลืมว่ามี Godly Cinema ตัวเดียวไม่เป็นไรครับผมเป็นรางวัลสำหรับคนดีนะครับ มาเวหล่อเฉย บ้าเหี้ยอะไรของเราไปเหี้ยอะไร วางวาง วางวาง วางเพิ่มได้ไหม วางเพิ่มได้หรือเปล่า โอเคไม่ได้ ตรงนี้เพ มันก็จะไม่ดีดิ What the heck เมื่อกี้เลือด600,000ใช่ไหม600,000ละลายไวมาก ไม่เหมือน Godly Cinema เหี้ยโคตรช้า เพราะมันอาจจะใช้เงินอัพถูกด้วยไงครับทุกคน แต่ถ้าเกิดเลือกระหว่าง Leprechaun Camera แล้วก็ Titan Bunny Cameraman Titan Bunny Cameraman มี rate ราคาที่สูงกว่า การใช้ก็ไม่ค่อยดี แต่ Leprechaun ราคาถูกกว่าเยอะ แถมเงินอัพก็ยังน้อยกว่า ผมว่า Leprechaun อะคุ้มนะทุกคน แต่ตัวนี้เก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็พอแล้ว แต่ตอนนี้ปัญหา เอ้ยเดี๋ยว ตอนผมใช้ Godly Cinema มันไม่ได้ละลายไปขนาดนี้นะ ผมจำได้เลย มันไม่ได้ละลายไปขนาดนี้เลย ตัวนี้ผมชอบเรียกมันว่าถังน้ำนะครับผมไอตัวนี้แหละเลือดหลักล้านเนี่ย ถ้าตอนผมอัดมา30กว่านาทีแล้วหลดนี่ไอ้10กว่านาทีแล้วหลดนี่อ่ะ อย่าลืมว่าผมคลิปผมอัด ไม่เกิน10นาที ไม่เกิน15นาทีครับผมคลิปผมอะ ถ้าเราจะรีบ speedrun เลยนะครับผม นี่คือ auto skip จนถึง wave 35ยังไหวอยู่โอเค ตอนนี้เราได้เจอตัวปัญหาของที่แท้จริงนะครับผม Identify flying object Identify flying object นะครับผม วัตถุอะไรบางอย่างที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านั่นคือ UFO มาแล้วไอตัว โอ้เฮ้ย อี น่าจะรู้แล้วผมเซนเซอร์อะไร เฮ้ย ที่มึงยิงถึงใกล้ขนาดนี้เลยเหรอไกลจัง ไกลมาก ตัวอะไรลูกก็ชีใช่แล้วจีใส่จีจีใส่เลย จัดการ ไอ้มีไปหามาเลยครับตัวแบกต้นเกมเลยเนี่ย สำหรับชื่ออะไรนะ Titan Bunny Cameraman ใช่ใช่ใช่ โอ้ฮะ ที่คอ Toilet มันปีนไม่ได้เพราะผมมีอะไรนะ Camera Repair Drone อยู่นะครับผมมันขี่หัวผมไม่ได้เอากูขี่ผม สมหัวมันตะกวามันขี่หัว UTC ผมบ่อยชิบหายเลย เดี๋ยว ID เก่าผมไม่ UTC ด้วยเออช่างแม่ง ไม่คิดมากนะผมก็ได้ ID นี้มาดิ ฮ่าพี่ผมบอกว่าจะฟาร์มง่ายๆแต่ ID Blox Fruits ID นี่คือถึงแม้เวลมันจะตันนะ แต่มันไม่มีอะไรเลย นี่ก็สามดาบโซโลที่ยังไม่ได้เอามารวมกัน อะไรเนี่ย คอร์ล็อกเก็ตโซเจอร์ไทเลต เออใช่ผมอยากเจอ ตัว Cargo Toilet มากเลย เอ้ยเดี๋ยวชื่อเคนนี่หว่าตัวเคน Toilet มากเลยทุกคนเขาบอกว่าอยู่ที่เว็บ80นะครับผม โอเคนะผมใครที่เห็นสร้อยคอที่อยู่บนคอผมแล้วนะใช่นี่คือกิจกรรม The Hunter The Hunt First Edition ว้าย ใช่แล้วทุกคน ไม่มี expedition แล้วก็ไปหาเก็บมาห้า batch นะผมใน batch ที่มันมีกล่องที่เขียนว่า The Hunt นะครับผมห้า batch นะ เราก็เข้าไปเล่นกัน อะไรนะลืมละ กูลืมไปแล้วเมื่อกี้ลืมแล้วเออเราก็จะได้สร้อยอันนี้มานะผม สร้อย The Hunt นะครับผม แล้วตอนนี้คือผมอยากได้ปีกมากเลยแต่มัน45 batch นะตอนนี้ผมเพิ่งได้13 batch เอง เฮ้ยเอ้ยอันนี้โกงไปแล้วเว้ย นี่คือ auto skip 42 wave รวด 42 wave รวด โอ้โหพระเจ้า God lazy มากกูยังทำอย่างนี้ไม่ได้เลย ไอตัว bucket นี่อึดมาก ไม่ใช่อึดธรรมดาแบบอึดมาก โอเค อันเอจอจะไฟเรียกยังไงนะ ไอออนเอ็นไฟไฟออปติกเออใช่กูพูดถูกแล้วเย่ วัตถุลึกลับที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าอีที่โดน โจเว็บโอ ไอเลต มันมาขังผมแล้ว ชิบหายเร็วชิบหายเร็ว จะหลุดไหมจะหลุดไหมหลุดเท่ๆกูว่า หลุดแล้ว หลุดแล้วจ้า หลุดแล้วเด้อสู แกต้องตายไปซะอ้าวไอ้เหี้ยหลับ คุย หายไป คุยกูลังหลอน โอ้ ถือว่าตัวนี้ดีนะผม auto skip ยาวๆได้เลย แต่เราแพ้แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Titan Bonnie Cameraman นะครับผมจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับผม บังแล้ว bye อันนี้มันบังนะครับผม sorry ด้วย bye นะครับผมเจอคลิปหน้าใหม่กันคลิปหน้าผมพูดวนสองรอบทำไมเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม bye